เออโดดลงไปเออ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเครื่องบินเนี่ยเออแล้วหญิงยืนใกล้มันแล้วมันเหมือนแบบมาไอ้ใส่หญิงอ่ะไอ้พวกฆ่าเลยพวกพวกเอเคอะไรเงี้ย เออผู้หญิงอะก็เฉยไม่ได้อะไร แล้วน้องบีอ่ะ คนหนึ่งอ่ะคนที่เล่นคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เออเขาก็บอกว่าเอ้ยทำไมไม่ดึงทำไมแบบ ไม่วิ่งมาดึงอะไรเงี้ยอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยทำไมรัดคิวอะไรเงี้ยเออผู้หญิงก็ไม่ได้อะไรก็มัน
ไปตรงนั้น
สามคนนะ
เป็นเรื่องของเขาใช่ไหม แล้วนางก็บอกว่าเออจะตายแล้วจะไม่ชุบอะไรเงี้ย สุดท้ายนางก็ตาย
อืม
นางตาย
ออกได้บ้างวิ่งได้บ้าง
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
นางตายแล้วนางก็พูดพูดพูดอยู่นั่นแหละเออเสียงแม่งมากค่ะ โอ้โห พยายามทำตัวแบบ
ไม่ พี่จะอัพแล้วไงพี่พี่ขอ save ก่อนแล้วกัน
ได้ปืนแล้ว
เหรอพี่ซีเหรอ
พี่ไม่ได้ซีเรียสแต่หมายถึงว่ามันลงตีแรก จ้า โอเคจะหมดแล้วบุหรี่อ่ะ
มีตัวอยู่ข้างหน้าด้วย โอ้โหคนอย่างเยอะ อืม แล้วพี่พบเล่นกับใครวันเนี้ย
หืม
พี่เล่นกับใคร
พี่ก็สุ่มตีแชมป์โลกอะไรอยู่
แล้วพี่ไม่มาเล่นกับพวกหญิง
ก็ไอ้นี่ไง
อยู่กับบีใช่ไหมบีอยู่ใช่ไหม
มันไม่ได้เกี่ยวว่าเขาพูดไม่ชัดหรอกพี่แค่แบบ พี่รู้สึกว่าคำพูดเขาบางทีอ่ะมันมันมันไม่โอเคไง
มันไม่เข้าหู
เออมันไม่เข้าหู พี่ก็เลยว่าเออเห็นว่าเป็นเพื่อนหญิงด้วยแล้วพี่ก็เลยแบบว่าเอ้ยเราไปเล่นคนเดียวดีกว่าก็ปล่อยหญิงคุยกับเขาไป
อืม
หญิงก็คุยกับเขาทั้งเกม ไม่เห็นคุยกับพี่เลยพี่ออกแม่งเลย
เอาก็ เอา น้อยเหรอ
ไปชด
เอาไปช่วยหญิงหญิงรู้แหละ รู้แหละว่าพี่นั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยสองโมงมาไงวะ พี่พี่เบอร์พี่เบอร์หนึ่งมานี่หน่อยพี่ดูให้ผมหน่อย skin มัน bug วะ
ไปดูให้เขาหน่อยดิ
เอาเบอร์หนึ่งหลุดเหรอ
ไปหลุดเหรอ
พี่เบอร์หนึ่งดูให้หน่อยว่าว่ามันเป็นซองดีแท็กหรือม่วงพี่
ไป
ดูให้ผมหน่อย
เขาอะ
จีไปไหนอะจีอะ
จิตทำงานจิตเข้ามาเลยจิตเข้ามา
จีเข้าห้องคืนเหรอ
ไปที่คลังแสง
ฮะ
จีทำงานกลางคืนเหรอ
เปล่า ไม่อันนั้น อันนี้ไม่ทัน
เจอหน้าชวนขำเดียวเลย ไม่เจอหน้าชวนพี่ขำเดียวเลยเรื่องพี่แจ็คก็แหละ
อืม แซวหญิงอยู่หญิงจะบอกว่าไม่ต้องแซวหญิง
โอเคเธอโอเคโอเค เขาทิ้งไปแล้ว
เออ
Hitless mission accepted. ไปตรงนั้น
อ๋อบีเขาทำงานกลางคืนเขาเลิกเช้าใช่ไหมอืมคนแม่งเหลือเยอะจังโอ้โหกูโดนแล้วกินยาป่ะเธอ
ต้อง
เฮ้ยมีตัวหญิงที่ลงหน้าหญิงพอดีเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มันอันเนี้ยมันดึงไปแล้ว ไอ้วอลไม่ทัน สามตัวเลย ตายสองรอบ ตัวมา ยัง
ทำไมเขายิงเอายิงเอาเลยวะพี่ไม่เห็นเจอใครเลยวะ
คนอย่างเยอะอะ
พี่เจอคนทีแม่งก็เจอทีสี่ตัวอย่างนี้บ้าเปล่ะ
น้องเก่งจังเลย
อืมน้องเขาแบกได้อยู่อะ
เป็นแบบค่ะ
ฟาร์มนี่เลยพี่ลงมาฟาร์มนี่เลยหมดแล้วหมดแล้ว
โอเคชอบมากเลย
เฮ้ยยังไม่หมดพี่แป๊บนึง
เอา
มีอีกอ่ะมีตี้ใหม่มา
เอ้ย เยอะอะ
น็อกอ้ายน็อกคู่
ชิปเฮ้ย
มันตัวซ้อนเหรอคนละตี้กันอ่ะเฮ้ยใครเข้ารหัสผมมาเติมวะ
น็อกได้ปะ
เยอะอยู่นะเดี๋ยวเรา
ได้ไหม เดี๋ยวพี่ดูไว้
อยากได้เงินซื้อไอเทม
พี่เอามาจากตรงนั้นเลยก็ได้เดี๋ยวผมเข้าไป
ออกไม่ได้เลย
พอตีตอนแรกที่นั้นอ่าโดนแล้วนะ
อืม
แป๊บนึงนะที่ตัว
ไม่มียาไม่มีอะไรตีเลย
คิว cooldown อยู่
อาจจะเยอะไป
ตีหนึ่ง
มีทั้งทั้งซอง
แป๊บนึงนะ
ขนาด
อยากได้เงินซื้อไอเทม
ขอ
ละลายละเปลี่ยนปืนแล้วมา
มือมือตอนที่พี่พบออกพี่พบก็ถามหญิงอยู่ว่าพี่พบไม่ชอบเขาหรือเปล่านี่ก็เปล่า
Double kill.
ก็เลยบอกว่าพี่ชอบหรือไม่ชอบหญิงก็เลยบอกว่าพี่เขาไปเรียนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาสังเกตพี่พบมาตั้งนานแล้วเขาบอกพี่พบไม่ชอบเขา เขาก็รู้ตัวมั้ง
อยู่อยู่ตรงตู้พี่พี่เข้าตู้เลยพี่
มันเยอะอยู่ปะ
น็อกน็อกน็อกเล่นนอกเลยพี่มีตัวนอกมา เสียงเท้ามาลูกพี่เฮ้ย มีอีกมีอีกมีอีกมีตัวหนึ่งนะ
ที่อยู่ข้างนอก แล้วไปไม่เปิดไมค์อ่ะไป
มาเก็บของนี้ได้นะพี่หมดละอันนี้หมดจริงๆละ
จริงใช่ไหม มีแซลมอนไหมอ่ะ
มีซองควง
มี อ๋อเหรอมี เอส วี ดี อ่ะ เอส วี ดีอ้าว
Hitless mission accepted.
เอส วี ดี แต่ไม่วาย
ไม่มีอ่ะ
ไม่ที่มีเอาปะ
ซองควงสองล
มีใครเล่นเอส วี ดี เนี่ยแซลมอน
ำได้ไหมพี่เป็นหนึ่ง
โอ้ เอส วี ดี
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
บาง ออกมานั่งหน้าบ้านดิปะ ออกมานั่งหน้าบ้านสิไปนั่งไปนอนทำไมนะ ออกมานั่งบ้าน มีคนใช้ปืนนะ ข้างหน้าหญิง
เอ้ยเอ้ย
ข้างหน้าข้างหน้าตรงที่เกิด มีตัว
ข้างหน้าไหนอ่ะ
เนี่ยมันอยู่ตรงที่เก็บ
คู่น็อกคู่พี่เป็นหนึ่งชุบได้พี่น็อกคู่เลย ชุบได้ชุบได้ ทันไหมเนี่ย
ไปดึงน้องเขาได้ปะไป
เดี๋ยวพี่ไม่มีปืนเลย
ไม่ทัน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 
พี่
จะตายเลยพี่
เอออุ้ยตายเหรอ
ตาย มันน็อกคู่อ่ะ
เขายิงไปเก้าตัวแล้วอะพี่ยังไม่เจอคนเลย
ไปดึงน้องเขาได้ปะไป ได้ปะ
วงแรง ผมตาแรกของวันด้วยไม่ใช่หรอก
แล้วก็ ข้างในมีตัว
ตามไหนอะทีนี้ ยิงมีตัวพี่ ผมโดนอีกอะ
มันอยู่ข้างบนหญิง
หนานล่วงเลย พีคมันมีอีกตีหนึ่งอะ
โอ้ยเฮียจับปืนผิด โอ้โห ไปจับพลาสมา
ตรงไหนอะ
คิดว่าจับ ไงหรอกโอ้โหไป
มีมีมีตัวบนหลังคาพี่
อ้าวไปไป จับปืนผิดน่ะ
อุ้ยเอ้าไปเป้า โอ้เกม มาสู่วงละมั้ง
งงเลยไป
ทั่วเลย
นั่งวงไปเลย มาละค่ะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
วงโคตรแรง
เธอไม่ออกไปนั่งเล่นกับเขาเหรอ
เออตัว
โอ้ย
มีอะไรอ่ะฮะ
ตายได้ไหมขอเกิดก่อน
โอ้โห ขอชุบได้ไหมเล่า สวย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
Triple kill.
ขอบคุณครับ สมน้ำหน้า
รักนายอ่ะ
แล้วเราจะยังไง โอ้ย ตายตั้งแต่ยิงร่มแล้ว ขอโทษขอโทษ คนเยอะอะ
โอ้ไม่เห็นตัวนี้
ไม่เป็นไร
ยังไม่ได้ยิงใครยิงได้ตัวเดียว
อะไรเนี่ยโอ้ได้แค่คิวเดียวอ่ะ แค่ตัวเดียวคือจบเลยจากนั้น
หืม
แล้วทำไมบวกน้อยจังอะ
ก็เราได้ไอ้นั้นน่ะ
ที่เก้า